ดูสิ ความหมอก ความหมอกจริงจัง หมอกอะไรขนาดนี้ หมอกขาวโพลนเลยนะคะ เมื่อคืนเหมือนจะมีฝนตกนิดหน่อย บรรยากาศที่พักนะคะ เป็นบ้านในหมอก หน้าหมอก ก็ดีนะ บ้านโดมก็โอเค น่าดูนะคะ สวยดี นะคะ ใช้ <coughs> ใช้ธรรมชาติบำบัดเนาะ ดูสิ บรรยากาศดีมากนะ ครูมาถ่ายให้ทุกคนดู <laughs> ครูก็หนาวลมแรง หนาวนะเนี่ย หนาวจริงๆนะคะ ครูก็เป็นหวัดอยู่นะเนี่ย แต่ก็ยังซ่าขึ้นมาเที่ยว ไม่รู้ มีความสุขก็มาเนาะ เห็นไหมว่า อยากเจอความสุขเราก็จะพยายามมากเลยเนี่ย ครูไม่ควรจะพยายามมากขนาดนี้นะควรจะให้มันน้อยๆหน่อย <laughs> ติดนิสัยทำอะไรก็ต้องพยายาม ถูกสอนมาให้พยายามเนาะ ทุกคนน่ะพ่อแม่เราสอนมาให้พยายามหมดนะคะ ต้องทำงานหนักถึงจะรวย เอาเวลาไปแลกเอาชีวิตของเอาเวลาในชีวิตไปแลกเงินนะคะ ครูเลิกแล้วนะไอ้เรื่องแบบเนี้ย ถ้าอะไรไม่มีความสุขครูไม่ทำเลยนะคะไม่เอาเวลาไปแลกกับเงิน เขามี โอ ที ครูยังไม่ทำเลยนะคะครูไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร และต้องเอาเวลาชีวิต ไปแลกกับเงินไม่กี่บาทครูไม่ได้ชอบสิ่งนั้นนะคะ ครูไม่ได้บอกให้ใครหยิบโยงอะไรนะแต่ครูมองว่าใช้ชีวิตง่ายๆมีความสุขก็ได้นะคะ เงินหามาไหนก็ได้นะคะในความรู้สึก สมัยก่อนครูก็อาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ก็ได้นะ แต่พอครูได้มาเรียนการพัฒนาตัวเองเนาะ มันก็จะรู้จัก คิดรู้จักเปลี่ยนตัวเองให้เป็นในเชิงบวกมากขึ้นนะคะ ครูเคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะว่าความคิดเชิงบวกเป็นเรื่องที่ดีค่ะ มันเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตเราง่าย ไม่เหนื่อยก็ได้อะมีความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ ให้คุณไปดูเลยนะคะเศรษฐีระดับโลกหลายๆคน นะคะ เขาก็ไม่ได้มีเขาเรียกอะไรต้นทุนชีวิตที่ดีก็ยังรวยได้มาจากอะไร มาจากความคิดนะคะ ความรวยเนี่ย คนที่ไม่มีเงินอ่ะที่เราคุยกันเนี่ยคนจนอ่ะคนจนอ่ะเป็นมหาเศรษฐีได้ยังไง ไม่ใช่ว่า คนรวยทุกคนจะมีพื้นฐานมาจากพ่อแม่รวยหรือว่ามี ต้นทุนชีวิตที่ดีเสมอไปนะคะบางคนต้นทุนชีวิตไม่มี คนรวยบางคนที่เป็นมหาเศรษฐีระดับโลกนะคะอย่างใครโอปราห์วินฟรีนะคะ หรือหลายๆคนน่ะสตีฟจ็อบส์อะนะคะ ที่คุณใช้มือถือเขาอยู่เนี่ยสตีฟจ็อบส์ก็ เขาเรียกอะไรอะรวยมาจากไอเดียนะคะเพราะฉะนั้นตัวเราก็รวยจากไอเดียได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องไปฝ่าฟันไม่ต้องไปเหนื่อยอะไรเยอะ ครูก็เลิกเหนื่อยไปแล้วนะคะเลิกเหนื่อยไปหลายปีแล้วนะคะเพราะว่า ครู มองว่าเอ้าเราหาไอเดียเราก็รวยได้นะมีความสุขแล้วก็รวยนะ ความสุขมันไม่ใช่แค่เงินนะคะ ความสุขคือเรื่องที่อยู่จากโลกภายในคุณอะ โลกภายในคุณมีความสุขนั่นคือรวยแล้วนะคะรวยณบัดนาวเลยนะคะไม่ต้องรวยเพราะว่ามองเห็นตัวเลขในบัญชีนั่นคือรวย ผิดนะคะอย่าไปคิดแบบนั้น มันจะทำให้คุณทุกข์แล้วคุณเหนื่อยนะคะรวยแบบสบายๆนี่แหละนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยมันเกิดจาก ความคิดภายในคุณนะคะข้างในรวย ก็รวยนะคะ ข้างในมั่งคั่งคุณก็มั่งคั่ง โลกใบนี้มันแปลกอย่างหนึ่ง ถ้าคุณยิ่งไปไขว่คว้าวิ่งไล่ล่าในทุกๆเรื่อง ไล่ล่าความสุข ไล่ล่าความรักไล่ล่าเงินคุณจะไม่ได้ อยู่เฉยๆ เงินมา ไอเดียทำเงินมา คน มีคนมาจีบมีความรักเข้ามา นี่คืออยู่เฉยๆนะคะ เหมือนผีเสื้อไปวิ่งไล่จับมันก็บินหนี อยู่เฉยๆบินมาเกาะเฉยเลยนั่นแหละค่ะ นะคะนี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดของจริงเลยนะคะ มันจะมาเมื่อเราไม่ต้องพยายามเราไม่ได้อยากได้มันมาก แปลว่าเราไม่ไล่ล่าไม่ไขว่คว้า เรารู้อยู่แล้วว่าเราได้เราก็เลยอยู่เฉยๆ แล้วมันก็มาเองนะคะ นี่คือเล็กๆน้อยๆเลยที่ครูมาฝากนะคะ พามาชมวิวด้วย พามาสอนด้วยเล่าอะไรให้ฟังสนุกๆนะคะ หวังว่ามันจะมีประโยชน์ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ดูสิ ให้ดูเนี่ย ครูมาในชุดนอนเลยเนี่ย มาแบบเรียวๆเลยมาในชุดนอน <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะเดินขึ้นเดินลง โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ ครูพามาดูบรรยากาศสวยดูสิ สวยมากสวยมาก ดูบ้านที่ครูพักอยู่ เหนื่อย โอเคค่ะ